เร็วๆสิ หัวหน้า
ครับหัวหน้า
ครับหัวหน้า
แตงร้าน เมื่อวานแกไปไหนฮะ ถามใครไม่มีใครรู้สักคน
อ๋อแต่งร้านเข้าไปในเมืองทำงานให้หัวหน้าค่ะ
ฮะ ฉันสั่งให้แกพิมพ์หนังสือถึงตำรวจ แล้วแกเข้ามือไปทำไม
ไป ซื้อสแตมป์
ซื้อสแตมป์ ซื้อทำไม
เอ้าส่งหนังสือไม่ใช่สแตมป์เหรอคะ ว่าแต่งร้านเข้าใจผิด โอ้
นี่แต่ร้าน แกนี่แถไปเรื่อยเลยนะ ถ้าเขาชิมบ่อยๆ อย่าหวังเลยจะได้สองขั้นขั้นเดียวก็ไม่ได้
โอ้โหหัวหน้าค่ะ หัวหน้า แต่งร้านผิดไปแล้วต่อไปแต่งร้านจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีจะไม่โดดงานอีกแล้วค่ะนะคะหัวหน้านะคะ
ทำออด นี่โธ่ เอาละ ถ้าใครลิอ่าน ตั้งตัวเป็นหัวโจกแล้วก็ ฉันจะเชือดคอไก่ให้ลิงดู8 โมงเช้า แก3 ตัวต้องมาถึงที่ทำงาน
ได้ค่ะ
ได้ครับ ครับ
เป็นไงเพลินมีอะไรบ้างจ๊ะ
มีหอยมือเสือ ปะการังสมองแล้วก็ปะการังเขากวาง
สภาพเป็นยังไงสมบูรณ์ดีหรือเปล่า
พอได้
หมายความว่ายังไงพอได้
เอ้าคุณ มันก็เป็นไปตามอัตภาพของมันไง
คำตอบไม่ชัดเจนในดำลงไปดูใหม่เลยปะ
เนี่ยเดี๋ยว เมื่อกี้ที่ผมลงไปเนี่ยระยะห่างของทุ่น2 อัน ผมเจอดอกไม้ทะเล ผมเจอปลาการ์ตูนแดง หอยมือเสือแล้วก็กุ้งพยาบาล
แล้วมีทากทะเลหรือเปล่า
มีท่าทะเลหลายชนิดปะการังสมบูรณ์ดี
นายรู้ได้ยังไง
ผมก็สังเกตดูสิครับ เห็นกิ่งงอกออกมาใหม่สาหร่ายแดงก็ไม่มีเกาะอยู่ด้วยพอใจยัง
แล้วระยะห่างจากทุ่น2 อันนั้นกี่เมตร
ประมาณ10 เมตร
ประมาณไม่ได้มันต้องชัดเจน
เฮ้ยคุณ ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ทำงานมันต้องชัดเจนจะประมาณหรือว่ากะเอาไม่ได้เด็ดขาด ดำลงไปใหม่
แม่พรครับ วันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะผมหิวจังเลย
ขนมจีนน้ำยาค่ะคุณวัด
โอ้ยดีเลยครับกำลังอยากกินอยู่พอดีครับมาผมช่วยครับมีอะไรช่วยครับ
ช่วย
ค่ะ
แหมไอเรื่องประจบของกินเนี่ยแกสองตัวนี้ไม่แพ้ใครเลยนะ แม่พรคะให้แต่งลามช่วยดีกว่านะคะ
เดี๋ยว
แล้วที่เจ๊ทำอยู่นี่อะไร มาแจงใช่ไหม ฮะ
เลียเลยแหละดูดิ เอาแล้วมีดไปด้วย
แม่พร
ค่ะ
ขนมจีนอร่อยจริงๆนี่ สองคนก็มีอะไรกินหรือเปล่า
จัดปิ่นโตไปให้แล้วค่ะ
ดีแสดงว่าโมโหหิวหมดห่วงไป
สวัสดีครับคุณพลอย จะปิดร้านแล้วเหรอครับ
คุณคมสันจะซื้ออะไรล่ะคะ
พอดีเพื่อนผมอะครับเห็นกรอบรูปที่ผมซื้อมาจากร้านคุณ แล้วเขาอยากได้ ผมเลยแวะซื้อไปฝากเขานะครับ
ตอนนี้ไม่มีของเลยค่ะ พี่เพลินเขาบอกว่าทางการไม่ให้จับสัตว์น้ำ3 เดือน
น่าเสียดายจังเลยนะครับ แล้วนี้คุณพลอยจะกลับบ้านแล้วเหรอครับ
ค่ะพลอยจะไปขึ้นสองแถวฝั่งนู้นนะคะ
งั้น ให้ผมไปส่งนะครับ
อย่าดีกว่าค่ะ ใครเห็นพลอยนั่งรถคุณบ่อยเข้าอ่ะมันจะดูไม่ดี
งั้น ถ้าผมไปส่งคุณขึ้นรถที่ป้าย หวังว่าคงจะไม่รังเกียจนะครับ นะครับคุณพลอย นะครับ
ก็ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไว้ได้แล้วค่ะเล็กน้ำหมูสับค่ะ
ขอบคุณค่ะ ส่งพลอยแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ขอโทษนะครับ ฮัลโหล ได้เดี๋ยวฉันจะรีบไป ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ไว้เจอกัน
ค่ะ อ้าวเดือน
นั่นใครอ่ะ
คุณคมสันน่ะเขาแวะมาซื้อของที่ร้าน
หล่อจังเลยอ่ะแต่งตัวก็ดูดีดูดีดูสุภาพมากเลยอ่ะ
แล้ว นี่เดือนมาทำอะไรเหรอ
ฉันก็แอบหนีมาตลาดนะสิเนี่ยซื้อเสื้อผ้ามาเต็มเลย สวยป่ะ โอ้ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันดิ
ไม่ดีกว่ารีบกลับ
งั้นเดี๋ยวรอฉันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันกลับด้วย
เร็วๆนะ
ระยะห่างจากทุ่น3 เมตร ปะการังสมบูรณ์ดีไม่มีปรากฏการณ์ฟอกขาว สัตว์ทะเลครบทุกชนิด
ดีมาก แล้ว เก็บตัวอย่างน้ำขึ้นมาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เก็บขึ้นมานายก็ต้องดำลงไปอีกเที่ยว
อ่ะนี่ ตัวอย่างน้ำ คุณอยากได้ตัวอย่างทรายใต้ท้องทะเลไหม ผมจะเอามาเผื่อด้วยนะ
งั้นวันนี้พอแค่นี้แหละกลับได้ละ เสียเวลามาทั้งวันละ
ก็จะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
วันนี้ขอบใจนะพรุ่งนี้เจอกัน7 โมงเช้าอย่าสายล่ะ
7 โมงน้ำลง
งั้นต้องกี่โมงฉันหมายถึงเวลาที่ออกเรือได้อะ
ก็ประมาณ7:30
หรองั้นเจอกันตี 5มาให้ตรงเวลาด้วยนะ
เฮ้ยนี่คุณใจคอจะไม่ให้พักบ้างหรือไงเนี่ยฮะ สมชื่อจริงๆเลยยายสีตาปลาเหล็กมหาโหด
ทานผลไม้ก่อนค่ะ
ขอบใจใช่ไหมปอน
อีกสักพักเพลินก็คงจะกลับมาแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง <laughs> อ้าว
หมดแรง
เฮ้ย เป็นไงวะไอ้เพลิน ท่าทางมันจะตาย
โหดโหดจริงๆ ให้ดำน้ำขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบนับกุ้งนับหอยนับปะการังจิปาถะเต็มไปหมด โอ้ไม่น่าละลุงเพิ่มถึงไปแล้วไม่เหลียวหลังเลย โหดจริงๆโหดสุด
ๆตกลงเองจะเอาไงอ่ะ เองจะทำไหวหรือทำไม่ไหว
ก็ต้องดูวันพรุ่งนี้ก่อน แม่คิดดูนะยายโหดนั่นน่ะนัดผมตี 5
ฮะ ตี 5แล้วจะไปไหวไหมเนี่ยลูก
ไหวสิแม่ เพราะผมกะว่าจะมาขอเบิกค่าแรงล่วงหน้ากับหัวหน้าเขาสักหน่อย
ก็ไม่รู้เรื่องเว้ยมันไม่อยู่ในข้อตกลง
อ้าว แม่ดูสิใช้แต่งานสวัสดิการล่วงหน้าก็ไม่มีโหดทั้งหัวหน้าโหดทั้งรองหัวหน้า
เอานะเอานะไม่ต้องบ่นลูกไม่ต้องบ่น
มีสี่ตาตำหนิโหด
นี่เหมือนตาแก่เลยนะ
นั่นสิคะ
บ่นจริงๆสีตาอะไรนะ
ตาฟันเหล็กมหาโหด
กลัวจะกลับบ้านดึก ทานข้าวแล้วอย่าลืมทานยากันไว้ด้วยนะคะ หน้าพอนี้น่ารักจริงๆเลย นี่ถ้านายน่ารักได้สักเสี้ยวหนึ่งของแม่นายก็คงจะดีนะ อ้าว อะไรล่ะเนี่ย แต่ก็ยังดี ที่ยังฉลาดอยู่บ้าง แบบเนี้ยค่อยน่าทำงานด้วยหน่อย
อย่า